大家好สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคนวันนี้ก็มาเจอเจอกับเหล่าซือมิ้งเหมือนเดิมนะคะ ในรายวิชาภาษาจีน อ่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างสนุกไหมลูกในส่วนของการอ่านออกเสียงสะกดคำ ต่างๆนะคะ ในคำศัพท์ที่เหล่าซือได้พานักเรียนหยิบยกมาแล้วก็พานักเรียนมาสะกดผันเสียงนะคะ เป็นยังไงบ้างลูก ลืมหรือยังคะ ในส่วนของการสะกดคำ สนุกไหม อ่าสำหรับวันนี้นะคะ จะสนุกมากกว่า คลิปที่แล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เหล่าซือจะพานักเรียนนะคะ มาทำความรู้จักกับ ภาษาจีนนะคะ มากยิ่งขึ้นอ่าในส่วนของ ในเรื่องของอะไรนั้นเราไปดูกันเลย Let's go ไปเจ้าชู ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เหล่าซืออยากจะถามนักเรียนก่อนนิดหนึ่งนะลูก ว่านักเรียนเคยสงสัยไหมคะลูกว่า อักษรในภาษาจีนนะคะ หรือว่าตัวจีนที่นักเรียนคุ้นเคยกันที่เคยเรียนกันนะคะ ที่เหล่าซือเคยสอนนั้นนะลูกนะ นักเรียนเคยคิดไหมคะว่า เอ๊ะมันมีหลายเส้นจัง มันดูเยอะจัง เราต้องเริ่มจากการเขียนเส้นไหนกันก่อนดีนะ เออ เนาะ เออ เคยสงสัยไหม อ่า แน่นอนเลยนะคะ สำหรับวันนี้ เหล่าซือก็จะพานักเรียนมาทำความรู้จักกับ อักษรในภาษาจีนนะคะ อักษรจีนหรือว่าฮั่นจื้อนั่นเองนะคะ และแน่นอนเลยนะคะลูก ในอักษรจีนหรือว่าฮั่นจื้อนี้นะลูกนะ เราต้องทำความรู้จักกับ ลำดับขีดกันก่อนนะคะว่าขีดแต่ละขีดเส้นแต่ละเส้นเนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงนะคะ เพราะว่าในอักษรภาษาจีนนะคะ มันจะมีแบ่งแยกนะคะลูกในส่วนของลำดับขีดนะคะ ขีดแต่ละขีดเส้นแต่ละเส้นนะ มันมีความหมายนะคะ เส้นบางเส้นอาจจะมีความคล้ายกันแต่ก็ไม่ได้มีความหมายเหมือนกันนะคะ เขียนด้านซ้ายด้านขวานั้นอะไรอย่างนี้เนาะ ดังนั้นนะคะ วันนี้เหล่าซือจะพานักเรียนมา学笔画นะคะ学笔画มีความหมายว่า เรียนรู้เกี่ยวกับ ลำดับขีดนะคะ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้นะคะเหล่าซือก็ได้ยกตัวอย่างนะคะ ในส่วนของลำดับขีดพร้อมกับชื่อเรียกนะคะ อ่ะเส้นนี้นะคะลูก เส้นนี้นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่า เส้นมันคล้ายๆกันกับดาบนะคะ ถ้าหากว่าเราลองจินตนาการนะคะอ่ะและเส้นนี้นะคะลูกมีชื่อเรียกว่า ผิงหน้านะคะ ผิงหน้านะคะ ถ้าหากว่าใครมีหนังสือนะคะ นักเรียนสามารถเปิดเป็นหน้าที่แปดนะคะลูกอ่ะและการเขียนเส้นนี้นะคะ เราจะเริ่มจากซ้ายมือไปขวามือตามลูกศรของเหล่าซือชี้เลยนะคะอ่ะจากซ้ายมือนะคะ เริ่มจากซ้ายมือแล้วก็ตวัดหางนะคะอ่ะและสำหรับเส้นผิงหน้านี้นะคะ มันอยู่ในเอ่อเป็นเส้นที่ประกอบอยู่ในคำไหนอ่ะวันนี้เหล่าซือก็ได้ยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะดังเช่นคำนี้นะลูกที่เหล่าซือยกตัวอย่างมาให้นะคะ ซึ่งคำนี้นะลูกมันมีความหมายว่าเป็นอยู่คือนะคะ ที่ในภาษาจีนออกเสียงว่าชื่อนะคะ ตัวนี้เป็นอักษรจีนนะคะ หรือว่าฮั่นจื้อนั่นเองนะคะฮั่นจื้อตัวนี้นะคะออกเสียงว่าชื่อนะคะชื่อที่มีความหมายว่าเป็นอยู่คือนะคะ และอักษรตัวนี้นะคะ อักษรจีนตัวนี้มันมีเส้นของผิงหน้าอยู่ด้วย คือเส้นไหน เส้นสีแดงนั่นเองนะคะลูก อ่ะ และนอกจากคำว่าชื่อแล้ว เหล่าซือก็ได้ยกมาอีกหนึ่งคำนะ คือคำว่าเจ้า เจ้า แปลว่าอะไรคะ เจ้าแปลว่าเดินใช่ไหมลูก อ่ะ เจ้าแปลว่าเดินนะคะ ในอักษรจีนคำว่าเจ้านี้นะคะ ก็มีเส้นของผิงหน้าอยู่ด้วยนะคะ ก็คือเส้นสีแดงนั่นเองนะคะลูก ต่อมาเรามาดูเส้นตัวต่อมากันเลยดีกว่านะคะ ปีหัวตัวต่อมาคือเส้นของเหิงเจ๋อถีนะคะเหิงเจ๋อถี เส้นเหิงเจ๋อถีก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ ตามรูปภาพนะคะลูก และการเขียนของเส้นนี้นะคะ ส่วนมากนะคะ จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ จะอยู่ซ้ายมือของตัวอักษรจีนนะคะลูก อ่ะ เพื่อให้เป็นการเห็นภาพนะคะ ในเส้นของเหิงเจ๋อถีนะคะ เหล่าซือก็จะได้ยกตัวอย่างในส่วนของอักษรจีนนะคะ มาให้นักเรียนดูนะคะ อ่ะ เรามาดูกันเลย ซึ่งเหล่าซือก็ได้ยกตัวอย่างคำศัพท์ของคำว่าตู่นะคะ ที่แปลว่าอ่านนะคะ มาให้นักเรียนเห็นนะคะ ซึ่งคำนี้นะลูกมันมีเส้นของเหิงเจ๋อถีอยู่ด้วยอ่ะคือเส้นไหนคือเส้นข้างข้างซ้ายมือนั่นเองนะลูกสีดำนั้นนะอ่ะคือเส้นเหิงเจ๋อถีนะคะ ซึ่งเส้นนี้มันจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของตัวอักษรจีนนะคะอ่ะแล้วก็มาดูอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะคะคำศัพท์คำนี้นะคะ ลูกอ่านออกเสียงว่าชัวนะคะชัวมีความหมายว่าพูดใช่ไหมคะอ่ะพูดนะคะอ่ะซึ่งคำนี้มันก็มีเส้นของเหิงเจ๋อถีเหมือนกันนะคะ มันจะอยู่ซ้ายมือนะคะ และในส่วนของการเขียนนั้น ใครที่งงสงสัยนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาอธิบายให้ฟังอีกนะคะ แน่นอนว่าคลิปนี้เราอาจจะไม่เก็ตกันหรอกนะคะ อ่ะโอเค ต่อมามาดูเส้นอีกหนึ่งเส้นนะคะ เส้นนี้นะคะ หรือปีขว้าตัวนี้นะลูกเขาเรียกว่าชู่เผยนะคะชู่เผยปีขว้าตัวเนี้ยเขาเรียกว่าชู่เผยนะคะ หรือว่าเส้นชู่เผยนะลูก ซึ่งเส้นชู่เผยนี้ มันจะปรากฏอยู่ในคำศัพท์คำไหนนั้นมาดูกันเลยนะคะสำหรับฮั่นจื้อนะคะ ที่เราซื้อยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ซึ่งคำนี้นะลูกเป็นคำศัพท์นะคะลูกที่อ่านออกเสียงว่าซือนะคะซือตัวนี้มีความหมายว่าอาจารย์นะคะ หรือว่าคุณครูนั่นเองนะลูกที่มาจากคำว่าเหล่าซือนั่นเองอ่าเหล่าซือที่แปลว่าคุณครูนะคะ และในคำว่าซือตัวนี้ก็มีเส้นของสู้เผยสู้เผยอยู่ด้วยนะคะ ก็ตามลูกศรที่เราซื้อชี้เลยนะคะลูกอ่ะแล้วมาดูอีกหนึ่งคำนะคะคำนี้เขียนคล้ายๆกันเลยนะคะ กับคำว่าซือเมื่อกี้อ่ะคุ้นไหมคำนี้ อ่านออกเสียงว่าสวยนะคะสวยสวยคุ้นๆไหมเอ่ย มีความหมายว่ายังไงอ่ามีความหมายว่าหล่อนะคะสวยแปลว่าหล่อนะคะ ซึ่งคำนี้นะคะลูกก็มีเส้นของสู้ไผ่อยู่ด้วยเช่นกันนะคะอ่าและสำหรับวันนี้นะคะ ในส่วนของเส้นสู้ไผ่เราซื้อก็ได้ยกมาตัวอย่างมาให้สองคำเนาะสำหรับในส่วนของฮั่นจื้อนะคะ เราซื้อก็อธิบายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ต่อไปนะคะ เราซื้อก็จะมาพูดย้ำในส่วนของพินอินให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะลูกอ่ะเมื่อสักครู่เราก็เรียนในส่วนของฮั่นจื้อไปแล้วนะคะ ในส่วนของพินอินก่อนหน้าเราซื้อก็สอนไปแล้วแหละ แต่วันนี้เราซื้อจะมาพูดในถึงว่า องค์ประกอบของพินอินและฮั่นจื้อเนี่ยมันมีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะคะ โอเคก่อนที่จะไปสรุปเนาะเรามาลองดูในส่วนของพินอินกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ ในส่วนของพินอินคำศัพท์พินอินนี้เหล่าซือก็ได้ยกตัวอย่างมาจากฮั่นจื้อเมื่อสักครู่นี้นะคะลูกอ่าคือคำนี้เลยนะคะคำว่าซื่อนะคะซื่อหนูเห็นอักษรตัวสีแดงใช่ไหมคะ ตัวนั้นที่เป็นฮั่นจื้อนะคะ และตัวอักษรสีดำนั้นคือเป็นในส่วนของพินอินนะคะลูกอ่ะซึ่งก่อนหน้าเหล่าซือก็สอนในการอ่านสะกดแล้วนะคะ แล้วก็ข้อยกเว้นต่างๆนะคะ ในการอ่านออกเสียงเนาะสำหรับคำนี้อ่ะเรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะคำว่าซื่อนะคะ มีตัวอะไรสะกดยังไงออกเสียงแบบไหนนะคะมาซื่ออีซื่อซื่ออีซื่อนะคะ ตัวนี้ออกเสียงเป็นสระอือถูกต้องไหม เพราะว่าถ้าหากว่าก่อนหน้าเราเสืออธิบายไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าหากว่าสระอีอยู่ในพยัญชนะทั้งเจ็ดตัวนะคะ มีตัวอะไรบ้าง อ่า ก่อนหน้าเราเสืออธิบายไปแล้วนะคะ ทั้งเจ็ดตัวมีตัวอะไรบ้าง ถ้าหากว่าอยู่คู่กันกับสระอีให้ออกเสียงเป็นสระอือนะคะ ดังนั้นตัวนี้ออกเสียงว่าซื่อนะคะ โอเค มาดูตัวต่อมากันเลย ตัวนี้นะคะ ออกเสียงว่าโจคำว่าโจมีตัวอะไรบ้างมา อ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันกับหลาซือเลยนะคะจื้อเอาโจจื้อเอาโจอ่ะอันนี้เป็นการอ่านออกเสียงง่ายๆนะคะ โดยที่ว่าเราไม่ต้องมาไล่เทียบเสียงนะคะ ถ้าหากว่าใครแม่นแล้วนะลูก เราก็สามารถจื้อเอาเจ้าได้นะคะ แต่หากว่าใครที่ยังไม่แม่นเสียงนะคะ เราก็สามารถไล่เสียงได้ อย่างเช่น จื้อเอาเจ้า เจ้า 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 นะคะ ก็ไล่เสียง เพราะว่าเสียงในวรรณยุกต์ภาษาจีนมีทั้งหมดสี่เสียงถูกต้องไหมคะซึ่งเสียงตัวนี้คำว่าเจ้าที่แปลว่าเดินนะคะ คือเสียงที่สามนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครแม่นแล้วนะคะ ในการออกเสียงที่สามเราก็สามารถผันเสียงควบคู่กับสระได้เลยนะคะเอามาดูคำต่อมากันเลยค่ะอ่ะคำนี้นะลูกคำนี้อ่านออกเสียงว่าตู่นะคะ ตู่แปลว่าอ่านนะคะลูกอ่ะคำว่าตู่เนี่ยในพินอินมันมีตัวอะไรบ้างนะคะ มาดูมาสะกดไปพร้อมๆกันเลยนะลูกเตออูตู เตออูตูนะคะ ตูนะลูก คือเสียงที่สองนะคะ การการผันเสียงนะคะ เราสามารถผันได้แบบนี้นะคะ เพื่อเป็นเทคนิคนะคะ เป็นเทคนิคในการอ่านได้เร็วขึ้นนะคะลูก อ่า โอเค มาดูอีกคำนะคะ คำนี้คำว่าชัวนะคะ อ่ะ สะกดยังไง ชื่อ วัวชัว ชื่อ วัวชัวนะคะชัวแปลว่าอะไรลูก อ่า เก่งมากชัวแปลว่าพูดนะคะชื่อวัวชัวนะคะ อ่ะ มาดูอีกหนึ่งคำนะลูก มาดูคำต่อมากันเลย คำนี้ คำนี้คำว่า ซื่อนะคะ ซื่อที่แปลว่าคุณครูใช่ไหมอ่า ซื่อแปลว่าคุณครูนะคะ หรือว่าอาจารย์นะคะ คำนี้นะคะ สะกดยังไง มา มาดู ซื่ออีซื่อ ซื่ออีซื่อ อ่ะ มาตรการกฎของการอ่านออกเสียง ถ้าหากว่าสระอีอยู่ในพยัญชนะทั้งเจ็ดตัวที่เหล่าซือเคยอธิบายไปนะคะ ข้อยกเว้นนะคะ เราจะออกเป็นเสียงสระอือนะ โอเค โอเค มาดูตัวสุดท้ายของเราแล้วนะคะ ในวันนี้เนาะ อ่ะ คำนี้นะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าช่วยใช่ไหมคะลูก อ่ะ คำว่าช่วยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราซื้อสอนไปแล้วนะคะ คำนี้เนาะ อ่ะ สะกดยังไงไหนมาลองทบทวนกันสิ แต่สำหรับวันนี้นะคะ คำว่าช่วยวันนี้เราซื้อมีเทคนิคนะคะ ในการอ่านออกเสียงเพิ่มเติมมาให้นะคะ ต่างจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ อ่ะ มาลองดูของ สัปดาห์นี้กันก่อนว่าเราซื้อผันเสียงยังไงนะคะลูก คำว่าช่วยมีตัวชื่อถูกต้องไหมคะอ่าแล้วก็สระ y นะคะ ที่เรารู้กัน แต่ว่าวันนี้เราซื้อแยกนะคะ ให้ดูนะคะอ่ามี ชื่ออูไอ帅นะคะชื่ออูไอ帅นะคะ คือเทคนิคการอ่านออกเสียง ถ้าหากว่า ใครที่อ่านออกเสียงภาษาจีนนะคะ เพี้ยนนะคะ เราซื้อแนะนำให้ใช้เทคนิคนี้นะคะชื่ออูไอ帅นะคะ เราอาจจะ สามารถอ่านออกเสียงได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าหากใครไม่แน่ใจนะลูก ลองอัดคลิปนี้แล้วส่งมาให้เหล่าซือได้นะคะ มาให้เหล่าซือฟังฟังได้นะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะรู้ว่าตัวเองอ่านออกเสียงชัดหรือไม่ชัดนะคะ หรือถ้าหากว่าใครถนัดคำว่าสะกดแบบชื่อว่าย帅ก็ได้ค่ะชื่อว่าย帅ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ แต่มันสามารถอ่านออกเสียงได้สองแบบนะคะ การอ่านออกเสียงนะคะ เราจะแยกสระ เดี่ยวกับสระผสมออกจากกันก็ได้ หรือว่าจะอ่านรวมกันก็ได้นะคะ เพราะว่าสระอูนะคะ กับสระไอนะคะ ถ้าอยู่ด้วยกันนะ มันก็จะออกเสียงเป็นสระไวใช่ไหม แต่ถ้ามันอยู่แยกกัน มันก็จะเป็นสระอูกับสระไอนะคะ อันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมให้นักเรียนนะคะ โอเค หลังจากที่เราก็เรียนในเรื่องของพินอิน และก็ฮั่นจื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เหล่าซือก็จะพานักเรียนมาสรุปละกันนะคะสำหรับองค์ประกอบของฮั่นจื้อแล้วก็พินอินนะคะอ่ะเรามาดูในส่วนขององค์ประกอบฮั่นจื้อกันก่อนเลยนะคะฮั่นจื้อหลักๆเลยนะคะ องค์ประกอบของฮั่นจื้อหลักๆเลยนะลูก อันนี้จำให้ขึ้นใจให้แม่นนะคะ อาจจะออกข้อสอบนะคะ ไม่อาจจะแหละออกแน่นอนนะคะ องค์ประกอบของฮั่นจื้อนะลูกก็คือปีหว่านะคะ ปีหว่าหรือว่าลำดับขีดนั่นเองนะลูก และอีกตัวนะคะ ก็องค์ประกอบของพินอินนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด กี่ตัว อ่ะ กี่ตัวลูก ทายสิ มีพยัญชนะทั้ง ยี่สิบสาม ตัวนะคะ แล้วก็มีสระนะคะ สระเดี่ยวสระผสมนะคะ สระในภาษาจีนนั่นแหละ มีทั้งหมด สามสิบหก ตัวใช่ไหม แล้วก็เสียงวรรณยุกต์นะคะ ดังนั้นองค์ประกอบของพินอินนะคะ มีทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกันนะคะ แล้วก็ในการแยกย่อยต่างๆนั้นนะ ก็อย่างที่เราเข้าใจกันเนาะ แต่ว่าให้จำให้แม่นนะคะว่าองค์ประกอบนะคะ แต่ละส่วนนะคะของฮั่นจื้อและพินอินเนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะอ่าและสำหรับวันนี้นะลูก เหมือนเดิมนะคะ ก่อนจากกันนะคะ เราซื้อก็มีแบบฝึกหัดนะคะ มาให้นักเรียนทำเหมือนเดิมแล้วกันนะคะ ในส่วนของหนังสือปสามนะคะ ใครที่มีหนังสือนะคะ ลูกให้เปิดหนังสือไปหน้าที่ ห้าสิบสอง นะคะลูก อ่า เพราะว่าในนั้นนะจะมีแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนลงมือทำนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ซึ่งใน ห้า ข้อนี้ให้นักเรียนเรียงลำดับประโยคให้ถูกต้องนะคะ เรียงลำดับประโยคให้ถูกต้องยังไง อ่า ดูนะคะว่าในแต่ละข้อเนี่ยมันมีตัวฮั่นจื้อมาให้ใช่ไหม หรืออักษรจีนนะคะ มาให้เรานะคะ อ่ะ เราลองเรียงให้มันถูกต้อง อ่ะ เรียงยังไง มา มาลองดูแล้วกัน เราซื้อจะยกตัวอย่างให้ดูสักหนึ่งข้อนะคะ สำหรับวันนี้นะ อ่ะ สำหรับข้อสามนะคะลูก การที่เราจะเรียงประโยคให้ถูกต้อง เราก็ต้องรู้ความหมายก่อนนะคะ คำว่าเกาซิ่งแปลว่าอะไร คำว่าเหินแปลว่าอะไร คำว่าตี้ตี่แปลว่าอะไรนะคะ คำว่าเกาซิ่งแปลว่าดีใจใช่ไหม คำว่าเหินแปลว่ามากนะคะ ตี้ตี่แปลว่าน้องชาย ดังนั้นนะคะ ดีใจมากน้องชาย เอ๊ะ เราจะเรียงจากคำไหนไปไหนนะ อ่า เก่งมาก เราก็ต้องเอาน้องชายขึ้นก่อนใช่ไหม ดังนั้นนะคะ คำนี้ก็จะได้ประโยคที่ว่า弟弟很高兴นะคะ弟弟很高兴มีความหมายว่าน้องชายดีใจมากนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ลูกก็มาถึงคลิปสไลด์สุดท้ายของเราแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ อ่า และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใครนะคะที่ยังไม่มีงานส่งเหล่าซือยังไงก็เคลียร์ส่งให้เรียบร้อยนะคะ และส่วนตรงนี้ก็เป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวของเหล่าซือนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีไลน์ส่วนตัวของเหล่าซือนะคะ สามารถสแกนแล้วก็แอดไปคุยไปส่งงานกันได้นะคะ หรือว่าใครมีปัญหาอะไรยังไงนะคะ สามารถทักไปคุยกันได้นะคะ และสำหรับเนื้อหาวันนี้นะลูกมันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะอ่ะและเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเหล่าซือก็จะมาเจาะอธิบายให้ฟังอีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวเราค่อยๆเรียนไปด้วยกันเนาะ ยังไงก็สู้ๆนะลูกอย่าเพิ่งเบื่อละกันนะคะ เจียอยู่เจียอยู่ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปถัดไปจ้า